เย็น การขายของผมจะอยู่ที่5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มหรือ4 ทุ่มครึ่งหลังจากนั้นผมเริ่มเก็บของละแต่ว่าเด็กๆมาก่อนประมาณ3 โมงอันนี้คือการเตรียมของ เปิดร้านจัดของถูพื้นทำใดๆรับของอะไรเงี้ย คือการยืนแต่ในหน้างานบาร์ที่มันมี
มา
ต้องตีน้ำแข็งต้องเด็ดผักต้องหั่นของต้องอะไรอ่ะต้องมันเยอะอ่ะ
นี่บาท 2 เมตรหนึ่งแน่
อย่างบางบาร์บางร้านที่มีบาร์ที่มีสมูทตี้มีใดๆอย่างเงี้ยมีหั่นผลไม้เนี่ยหั่นแตงโม
สิผมว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
คั้นน้ำสมัยผมเด็กๆเนี่ยคั้นน้ำอ่ะ มะนาวทีนึงมันแบบว่า เอามะนาว5 ลิตรเอาส้ม5 ลิตรเอาน้ำสับปะรดเท่านี้เท่านี้ลิตรอ่ะแต่น้ำอย่างผมใช้น้ำส้ม ครึ่งหนึ่งจาก เขาเรียกว่าเครื่องอะไรเครื่องแยกกาก freezer ตัวใหญ่อ่ะก็คือ ของสดครึ่งหนึ่งกับของกรอบครึ่งหนึ่ง น้ำจูดจริงๆอ่ะน้ำส้มจูดจริงๆจากลูกจริงๆอ่ะ50%ผสมกับน้ำส้มกล่อง50%สมมติมาลีอย่างเงี้ย50%กับสด50%สับปะรดสด50%น้ำสับปะรดสด50%น้ำสับปะรดที่มาจากกล่อง50%แบบนั้น ยุ่งมากยุ่ง
ยุ่งมากเพราะผมว่าแบบงาน
หั่นที่แบบว่า
ข้างหลัง
เพ้อละเมอ
ใช่
ผมเข้าใจเลย
นี่แบบ
ผมเคยไป ที่บ้านผมเป็นร้านอาหารนะแม่บ้านปอกกระเทียมอ่ะ
ครับพี่
อ๋อได้สบายที่ปอกกระเทียมแม่งโยนมาให้กระสอบ
โห
ปอกมันมือหลังหัก
แค่ปอกทำกับข้าวสองคนยังขี้เกียจเลย
พี่แล้ว
ไอ้นี่ดิแกะกุ้งอ่ะแล้วผ่าหลังกุ้งอ่ะ
โอ้โห
เบื่อเลยอ่ะ
พี่แล้วกระเทียมอ่ะกระเทียมจีนอะรับได้
เห็นแล้ว
กระเทียมไทย
น้ำตาไหลไทยอ่ะ
ตาแตก
ร้องไห้ร้านมันเป็นร้านอาหาร
ไม่กระเทียมไทยมันแกะยากมันเล็ก
มันเล็กแล้วแบบ
แล้วมันติดเปลือกอะ
โอ้โหกีบหนึ่งไม่งไปเลยอ่ะ10 นาที
ไปทำอาหารไม่รู้ว่ามันจะเพียงใคร
ไม่รู้ รู้ว่ามันจะมีอะไรเทียมตาไหล
แมคโครมีแบบแกะแล้ว
วันก่อนเรียนซื้อกับข้าว
สวัสดีครับทุกคนนี่
ไปซื้อเทียมมา เป็นกระเทียม
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านจันพีซ Barisder นะดูบรรยากาศ ครับท่านผู้ชมโอเค
มันแกะยากจริง
เดี๋ยวเราพร้อมกันหรือยัง
มันบอก
พร้อมแล้วครับอาจารย์
แบบว่าหมูทอดกระเทียมที่ต้องตีที่มันต้องฝานทั้งเปลือกแล้วโยนไปเลยอย่างนั้น
ครับ
แล้วแบบว่า
คือไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องเอาเปลือกกินเปลือกด้วยอะไรเงี้ย
อะไรแล้วก็เป็นแบบว่าอะไรนะ ทอดกระเทียม
เอาเปลือกเลย
โอเค
มันจะอร่อยมากถ้านั้นมันคือกบทอดกระเทียมแล้วเป็นกระเทียม
อร่อย
นั่งข้างๆเลยนะกดก็
เอาแบบกรอบๆเลยแบบว่า
ใช่ แล้วยิ่งแบบไปเจอ
<laughs>
ปลา
เออ
สมาชิก
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้พอดีเลยพี่
พอดีเลยเดี๋ยวเราก็จะชงครับ
มาเวลา
ยังฮะยังฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงเวลาเช็ค เช็คเช็คเช็ค
อันนี้เดี๋ยวเราเรียนแต่งหน้า
เอาดีนะ
ไม่ได้สวัสดีครับ
มาคนเดียวเหรอครับท่านพี่
น่าจะปุ่นไว้
อ๋อ
ก็น่าจะ
สองตัวก็ได้นะ
ก็คือเอา Margarita ตัวหนึ่งกับบีมีไหม
มา
หรือ Margarita เลือกกันเลยเนาะ
เอาเป็นตัวไข่ขาวหนึ่งดีกว่าจะได้มีชื่อเลย
ตัวไหนมา
ป้องเดี๋ยวจะรีบหาขวด
ไว้
อะไรนะ
เดี๋ยวหาขวดตรงนี้ให้เราผ่าน แล้วเดี๋ยวเราจะเอา
น้ำแข็งเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำเลียนแบบ ที่เราบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ใต้
โอเค มา
เริ่มจากอะไรก่อนครับอาจารย์
ถ้าออกมาแล้วเรา 50 แล้ว
ตัวแรกเราจะทำนะครับชื่อเป็นคลาสสิกค็อกเทลชื่อว่า Margarita นะ
Margarita
มีส่วนผสมของ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
อันนี้ของพี่เบียร์
ให้ตุ่ม เตกิล่า ให้ตุ่มเป็น FCA อยู่แล้วแล้วก็บอกเนี่ยเดี๋ยวผมที่ที่มันไลฟ์นะ
Margarita
ไปใต้โพสต์มันเขาบอกว่าอ๋อรสชาติเหมือนข้างบนเลยค่ะแต่ถูกกว่า ทำได้เหมือนกันเลยค่ะแต่ถูกกว่าเนี่ย
ก็ได้ไหม
เดี๋ยวเรามีหน้าที่นั่งชิมไง
เนี่ย
เรามีเทคลาครับ เรามีที่มันเสร็จครับ
โมจิโต้ไง
เราเอาเก้าอี้ออกไหมพี่จะได้แบบ
โมจิโต้รู้จักแต่โมจิโต้
ไม่เปลืองที่
แต่
ของโมเดลเอา
นั่งได้นะ
เรามี ไซรัปครับแล้วก็มีน้ำมะนาวเราใส่กระดาษเลย
นี่เรามีตัวนี้นี่ triple sec ก็เป็น liqueur รสส้ม
ครับผม
จำได้ วันนี้มีสอบไหมครับเนี่ย
มีสอบหลังคาบครับข้อสอบประมาณ120ข้อ
แล้วก็เป็นอัตนัย
เออ
ทั้งหมดเลยฮะ
ล้วน
อัตนัยกับปรนัยอะไรมันกากบาทอัน
ไม่รู้
พอในกากบาท
อ๋อ
เพราะอะไร
เขาเขียน
เขียน
นี่เป็นอัตนัย120ข้อ
อันนี้น้ำมะนาวอย่างเดียว
อันนี้คั้นเองหรือว่า
สด
สำเร็จรูปครับ
จากคั้นเองครับกับมือเลยเมื่อเช้านี้เอง
อ๋อ
ตอนไหน อ่ะเรามาทำตอนแรกเราเตรียมแก้วครับ Margarita จริงๆแก้ว Margarita เราใช้แก้ว Margarita นะครับ
ใช้ได้ไม่โดนปิด
เราใช้เป็นแก้วมาร์ตินี่
ฮัลโหล YouTube เขาใจกว้าง
ขั้นแรกเราเอาแก้วมาก่อนครับ Margarita เราต้องรินเกลือด้วย เนาะอันนี้เราจะใช้เป็น บางที่ครับเขาจะใช้มะนาวในการรินเกลือเนาะแต่นี่ผมใช้เป็น น้ำผึ้งดีกว่า
ยื่นเหรอ
มันติดดีมันติดดีกว่าแล้วมันเล่น
ของพี่ใช้เป็นกาวลาเท็กซ์
เวรเก่า
บางที มันจะมี rimmer ด้วยนะ rimmer ในหนังสือครับ
อ๋อไอ้ที่มันเป็นแบบ
ผมว่าจริงๆไม่จำเป็นหรอกมันก็ ถ้าโอเคถ้าบาร์มยุ่งหรืออะไรก็ใช้ก็ได้นะแต่ว่าอย่างนี้มันเราทำทีละอันแล้วก็ไม่เป็นไร สมมติบาร์เราไม่ยุ่งมากแล้วก็ค่อยละเมียดแล้วก็วาดน้ำผึ้งลงไปครับแต่ว่าปาดหมาดๆนะ
เติมมาได้ปะ
ปาดหมาดๆจะทำฝั่งเดียวให้เป็นเกลือนะครับ
ไม่พอ
มาจะเลย
เพิ่มมาเท่าไหร่
อ๋อแค่ดันเดียวให้เกลือมันติด
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยคนเก่งๆวาดด้วยไอ้น้ำผึ้งเนี่ยแล้วก็เอาเกลือโรย
โรยไปเลย
นี่โรยเลย
เราได้ละเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับ
สวยเลย
จากเกลือหรือน้ำตาลถ้าเอามาริมอะไรแบบนี้ครับจริงๆเราแต่งสีมันก็ได้ใส่สีมันด้วยน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสีไปอะไรของมันนะครับพอเสร็จแล้วเราชิมแก้วครับ
เริ่มมีสองแบบแล้ววิธีส่ง
ได้เลย อ่ะชิวแก้ว พอชิวแก้วเสร็จแล้วเปิดเช็คครับ เปิดเช็ค jigger มาครับ jigger ฝั่งนี้60กับ30 60กับ30ต้องไหม
ใช่
ไม่ใช่
45
45กับ30โอเค เสร็จแล้วอ่ะวิธีการเปิดครับ เปิดโชว์แบรนด์
อืม
นะครับแล้วก็ ลินเลย45เสร็จกีฬา เรพอไซโด ก็ลินให้เต็มปีไปเลยครับ
ลิ้นเต็มปี
ลินเข้าปาก
อืม
ถ้า
หู พี่ได้ยินแบบอะไรแบบนี้
อันเนี้ยถ้าสมมุติว่า 30คือตามขอบเส้นมัน
ใช่ครับ 30คือเต็มฝั่งนี้ครับฝั่ง jigger นี้คือ30 กับ45
อ่า
ml
อ๋อ
ฝั่งนี้30
คือเต็มคือ
เต็มคือเต็มปีเลยครับเต็มเลยล่ะ
อ่า
เต็มปี
เต็มเลยนะพี่เก
เต็มปีครับผม
มันจะคลายไปครับ
ไม่ระคายเคืองปากผมชอบพูดคำนี้มาก
พี่อยากได้อะไรบอก
ได้ครับ แล้วก็ ในสูตรช่วยดูสูตรหน่อยเอ่ยเท่าไหร่เอ่ย20ป่ะ20 20แล้วกันเนาะ
20 20หรือ15 15ได้หมดเลย
หวานกับเปรี้ยวให้มันเท่ากันก็ได้หรือว่าชอบเปรี้ยวมากกว่าหวานมากกว่าก็ได้เลยไม่ผิดกติกาครับผม
อันนี้ผิด
ให้ผมได้หลุด ได้หลุดไหม ได้หลุดใส่หลับไหม
ไม่เป็นไร
Margarita
อ๋อนี่ก็คือเดิมๆเลยมันข้นเลย
Margarita
เห็นปะพอมันเหนียวมากแล้วเนี่ยครับมันก็จะหนืดติดเราก็ต้องเอาช้อนอยู่ในนะ
มันหนืด แต่ถ้าอยู่บ้านใช้ลิ้นได้ เปิดก่อนเซ็งเจอ
หลังอาทิตย์นะใช่ไหม
ท รงแบด
โทรให้
ออน
อ่ะมันจะค้างอยู่ครับ
อ๋อ
ผมได้หลุด
หนึ่งออนมันกี่ ml
1 ออนคือ 30 ml ครับ
30
อาจารย์แล้วชิวนี่ก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เลยหรือว่าต้องคนด้วยครับเนี่ย
ไม่ครับปล่อยให้มันเย็นไปใช่พอเสร็จแล้วเราค่อย
ออกไปเป็นอย่างนี้เอง
เทมันออกครับ
ถ้าเราไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้น
แก้วก็ไม่เย็น
แค่นั้นเอง
ครับ
มันก็คือลดอุณหภูมิจากตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยว
ใช่ ให้มันเย็นพอสัมผัสแบบ เย็นจังเลยอะไรเงี้ย
เออมันเย็น
อืม
พอให้มันมีไร คนก่อนต้องคนนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้
ความเหนียว
น้ำผึ้งมันเหนียวมาก ต่อไปคือการ
น้ำผึ้งจริงๆควรจะต้องแช่ตู้เย็นไหมไม่ควรใช่ไหมจริงๆการเก็บอะ
น้ำผึ้งผมไม่แช่นะ
ไม่แช่นะมันจะเป็นก้อนเป็นไข
น่าจะโอเคแล้วครับ
มีคำถามว่าทำไมเราไม่ใช้น้ำเชื่อมกินน้ำผึ้ง มันแบบใช้งานง่ายกว่า
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่
เออ
เราชอบแบบไหน
ถ้ามันออกมาแล้วมันอร่อยอะเนาะก็สะดวกอะเนาะผมว่า
อืม อืม
แต่น้ำผึ้งมันอร่อยกว่าไหมพี่
เออ
เวลาเรากินแบบว่าพวกแพนเค้กพวกอะไรใช่ป่ะ
อันนึกออก
ที่
มันพอแบบ
เออแค่รู้สึก workflow มันดีอะ
อ๋อพอดี
อ่ะเสร็จแล้วชิมไหมฮะ
เอาฮะ
ลองชิมดูไหมครับ
เดี๋ยวของการเนี่ยผมเก็บใส่ครับ
หนึ่ง จะรู้เงี้ยเหรอครับ เออเราไม่หกนะ
ให้มัน คือให้มันอย่างนี้นะ
ทำไมขากูร้อน
โอเคไหมครับ
เค็มๆ
น้องๆว่าให้มัน drop ลงมาอย่างนี้ เราไม่อย่างนี้นะ โอเคไหม
อย่างนั้นนะพี่ขออีกทีนะอ๋อห้ามช้อนโดนเออ
แล้วก็ไม่อย่างนี้ได้นะ
ผมชอบอันนี้มากกว่า ผมอยากจะทำคอนเทนต์ด้วยนะแล้วก็อย่างเงี้ยทุกอัน
แล้วถ้าไม่เอาก็ป่าทำนี้ได้ไหม
เสิร์ฟเขา
ถนัดเลย โอ้ยพี่ต้นขบวนสังคมเชิญครับมา หยดนะครับ
ก็ทำงาน
ถ้าใคร ไม่เชื่อว่าหงายมือแล้วมันถนัดไหมลองหงายดูก็ได้นะ อันนี้คือรสชาติก่อนที่เราจะทำการเขย่าเราใช้แข็งไหนเขย่าเลยอันนี้ใช่ป่ะครับ
เพิร์ฟ
ผม
โมจิโต้มิ้นท์อะ
เหมือนอะไร
เออ
โอเค
ไอ้มิ้นท์สีขาว
กลับมาอีกทีครับส่วนผสมของอันนี้นะครับเตกิล่าเนาะริมเกลือที่แก้วชิลแก้วนะครับ เตกิล่า triple sec น้ำเชื่อมน้ำมะนาวเสร็จแล้ว
จบแล้ว
แล้วก็เขย่าแบบแรงๆสุดชีวิตเลยแล้วก็ double strain ลงไปในแก้วเดี๋ยวเราเทน้ำแข็งนี้ทิ้งก่อนหลังจากนั้นเรา garnish อีกทีอาจจะด้วย อันนี้ก็ได้
ชอบคำว่าการตกแต่งใช่ไหมครับ
ตกแต่งครับผม
ภาษาอะไรภาษาอังกฤษเหรอ
มันมาจากคำว่า
ภาษาอังกฤษ
ขนาด
ไม่ใช่เหมือน <coughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่อ
ช่อ
ช่อประดับ
bouquet
ประดับ
บู
spring
บู
เก้
หรือใดๆอะไรประมาณนี้ครับ
เก้
ผมไม่ค่อย อย่างใน recipe ในหนังสือ ของต่างประเทศเนี่ยครับเราไม่ใช้คำว่า decoration นะเราใช้ garnish นะครับจะเป็นที่รู้กัน
เหมือนแบบช่อประดับเลย
ช่อประดับ
อ่ะอันนี้ก็เป็น น้ำแข็งแบบหนึ่งที่เราใช้นะครับ แป๊บหนึ่งกับได้แล้ว มีดอันนี้คมมากเลยอะ สุดอะ สุดมันรับเก่งมาก
ไม่ได้หลับหรอกมัน
มันมาใหม่หรอ
แต่ว่ามันเป็นนี่ไง souvenir
ชื่อแล้วทิ้ง
นี่เหรอ
ชื่อแล้วทิ้ง
สุดยอด
อืม
ไม่มีปัญญาแล้วมีแต่ปัญญาซื้อ
วาดเป็นรูปต่างๆรูปปาก
กัน
รูปปากกับรูปปากลิปติกอ่ะ
นะครับ
เออ สนสน
อันนี้ตรงนี้ได้ไหมเอ่ยเนาะ
ก็
ต้องหมุน
ไป
โอเค อันนี้ประมาณ ผมว่ามา1 นิ้ว
อ๋อ
ใช้ประมาณ1 นิ้ว ใส่ไปให้เต็มเลย เสร็จแล้วปิดครับ
ออกให้เต็มไปเลย
หมุนครับ เสร็จแล้ว ออกครับ แล้วก็ double shake ครับ Fastener
ไม่วาดเป็นรูปเลยเนี่ย อื
เห็นไหมมันจะมีเศษอะไร
ม
เราเสร็จแล้วครับลงที่ครับ
น่ากินนะ เออไปรอปาก
แล้วเราก็ garnish เสร็จแล้ว
แค่นี้เลยจบแล้ว
นี่เลย
ไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้หรือว่าถ้ากะประมาณ
อันนี้สุดพลังแล้ว
สุดพลังแล้ว
ได้ประมาณนี้ครับแต่ขึ้นอยู่กับไซส์แก้วนะครับถ้าเป็นแก้วนี้เต็มปีเลย
จบแล้วประมาณกี่แมวออกก็ดูตาม recipe ที่ให้มาโอเค
ใช่ ได้เต็มปีเลยแค่นี้แล้วแต่
อ่ะแบ่งกันชิมครับทุกคน
ลองชิมดูครับชิมผ่านเกลือแล้วก็เข้าไป
โอ้
ผมรู้สึกว่าอาจารย์ตี้ตอนทำนี่รู้สึกแบบจริงจังมาก
อ่ะ ให้สาวก่อน
จริงครับ
พี่กิน
ให้พี่กินเหรอ
พี่กิน
จบเลยเหรอ
ไม่แต่ตอนแบบ
วันชิมได้สามแก้วนะ
ไม่ทำอ่ะ เล่นนะแต่ผมรู้สึกแบบ คนละโหมดเลย
เป็นไง
โคตรดีอยู่แล้วแหละ
มันมองไม่รู้อะ มันเป็นรูปปาก
เป็นลิปเหรอครับเป็นปาก
รุ่น
ไม่อยากให้ร่วมกันเลยเดี๋ยวนี้มันจะมี พี่เคยเป็นเอชไพโลไลเว้ย
อ่ะงั้นลอง
หนูก็เป็นหนูรักษามาแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
รินใส่ช็อตไหมงั้นเรารินใส่ช็อตไหมครับ
มันคืออะไรอะพี่
ไปนะ
มันคืออะไรอะ
มันเป็น ไวรัสแบคทีเรีย
แบคทีเรียในกระเพาะอาหาร
ที่ทำให้เราเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารได้
ฮะจริงวะเนี่ย
มันจะทำให้
พี่
barrier
ของหนูกำลังจะไปเป็นมะเร็งด้วย
ของเราเสีย
หนูไปตรวจเจอก่อน
เออ พี่เป็นเนื้องอกเลย ใช่ก็เลยแบบอย่าพยายามอย่ากินแก้วเดียวกันเลยดีกว่า
อ๋อนี่พี่เป็น
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็มาแบ่งกันดีกว่า
แข่งเป็นอะไรกัน
เออ
เป็นมะเร็ง
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ที่อยากกินนี่เลยกินคนเดียว
เฮ้ยไปกินไปเลยเขาทำตั้ง 30
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเหรอ
ถึงบ้านเหรอ
เราสักหน่อยไหม อย่านะแก้วเดียวกัน
ยังนั่งก่อนนะพี่เดี๋ยวเอาตรงไหนก็ได้
อันฝั่งนู้น ก็ไปตรวจเอฟไลกันบ้างเพราะไม่ได้ตรวจเลยนี่ก็ไม่ได้ทำ
ไม่หนูไม่ได้ตรวจ2 ปีแล้วเป็นตรวจสักประมาณ2 วัน
แม่งรักษาเสร็จเกือบ50,000อ่ะ เพราะมัน follow up อีกอ่ะเสีย4-5 พันอ่ะ ที่รักษาโรงพยาบาลกรุงเทพ
ไม่ซื้อประกันเหรอ
นั่งกี่คนอ่ะพี่
ก็ได้แค่ตอนตรวจตอนแรกแต่ว่า follow up ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้นอน อย่างหนัก
แน่นกึกเลย
ผมไม่ชอบกินอย่างนี้อย่างเดียวคือกลิ่น herb ของเหล้ามันมีกลิ่นเหล้าของมันที่ผมไม่ชอบ
อ่า
แต่มากไร
Margarita ประมาณนี้ครับมันต้องมีความเป็นเตกิล่าอยู่ด้านในด้วย
หรือว่า
สองท่านได้ชิมกันยัง
อยู่ที่เราเลือกเหล้าด้วยไหมพี่ถ้าเราไม่ชอบกลิ่นแบบนี้เราก็เลือกยี่ห้ออื่น
ได้แต่ว่าต้องเป็น ต้องเป็นเตกิล่านะ
ทากิล่าเท่านั้นกลิ่นมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ เป็น Margarita
อ๋อ ก็คือตัวนี้นะฮะ
อันนี้พี่
ต้องมาจาก Blue Agave เท่านั้นนะ
ครับ
เป็นนัดก็ Blue Agave เข้าใจผิดมาตลอด
ผม เทใส่นี้นะ
นะครับ
ดีไหมให้สองท่านนี้ยังไม่ได้ชิมเนาะ
ว่าฝั่งนู้นแล้วครับผมชิมแล้ว
กินแล้วครับพี่ของผม
ร้อนนะพี่แป๊บนึงนะ
Blue Agave
ชิมด้วยกัน
สวัสดีครับ
อันนี้พี่เดียครับพี่เดียเป็นลูกค้าที่น่ารัก
อ่ะชิมก่อนเลย ครับ
ขอบคุณครับ นี่สำหรับจบคอร์ส Margarita
มาจากไหนครับพี่เดีย